สวัสดีครับ พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ วันนี้เราอยู่ที่ ช่วงโค้งกมสิบเอ็ดนะฮะ รถที่เห็นกันเป็นกำลังมุ่งหน้ามานะ คือ ขบวนเปล่านะครับ รถ CNR นะฮะ ทำขบวนมาด้วยฮิตาชิครับ ฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์สาม กำลังเคลื่อนผ่านนะครับ เพื่อจะไปรับผู้โดยสารที่หัวลำโพงครับ มาแล้ว ชัดเจนครับ สวยงาม ขบวนก็กำลังเคลื่อนมานะฮะ เห็นด้านหลังขบวนครับ มีรถไฟสายสีแดงโค้งมาจากตลิ่งชันพอดีครับ
ขบวนเปล่านะครับ รถ CNR กรุงเทพ อุบลราชธานีครับ มุ่งหน้าเข้าบางซื่อเพื่อที่จะไปหัวลำโพงนะครับ ขบวนที่ ยี่สิบสาม ครับ